มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องนะครับ มาเฮ็ดหนูนะครับ หมักสมุนไพรเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนการปรุงเครื่องของเฮา เฮาสิใส่เป็นตัวซอสภูเขาทองนะครับ นี่ ใส่ลงไปในตัวหนูเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เกลือลงไปนะครับ นี่ รสดีนะครับ นี่ ก็ตามด้วยนี่ แป้งนัว ผงนัวนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ เป็นตะไคร้แล้วก็เป็นกระเทียมนะครับ นี่ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยพี่น้องเด้อ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ครับผม ไปครับผม สำหรับหนูหมักสมุนไพรครับผม นี่ ไซส์ใหญ่พิเศษพี่น้องนี่ อันนี้ด้านหน้าครับผม นี่ หมักสมุนไพรเรียบร้อย แล้วก็เฮาหมักเรียบร้อยนะครับ ซีลสุญญากาศเรียบร้อยไว้แบบนี้ พักไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คันประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเนี่ย เฮาก็จั่งค่อยเอาไปใส่ตู้แช่แข็งไว้นะครับ เพื่อให้เครื่องเทศต่างๆเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อหนูครับ แล้วก็เฮาจั่งไปฟรีซไว้อีกเทื่อนึง หลังจากนั้นคือถ้าเราจะกินเนี่ยนะครับ เราก็เอาออกมาวางไว้ข้างนอกเนี่ยประมาณ ถ้าสิกินเที่ยงก็เอาออกมาเช้าพี่น้อง ถ้าสิกินเช้าก็เอาออกมาตั้งแต่ <laughs> แลงเลยนะครับ แลงเอาออกมาใส่ เฮาแช่แข็งนะครับ เฮาแช่แข็งเสร็จปุ๊บเนี่ย เฮาเอาออกมาไว้ช่องแช่เย็นธรรมดา แล้วก็ยามมื้อเช้าเฮาก็เอาออกมา แล้วก็มาย่างกินยามมื้อเช้าได้เลยนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับเจ้าของหนูทั้งหมด 10 ตัว ไซส์ใหญ่พิเศษ แล้วก็ไซส์กลางด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม